นะครับ
นี้นะครับโดยกองทุนเปิดเผาฟรีโดยมีพระครูปลัดสิทธิวัฒน์
กรรมทางพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชานั้นก็ ไม่มีการจัดพิธี
นะครับหลวงพ่อน้ำฝนเป็นประธาน
การเวียนเทียน
ทางวัดนะครับ
นะครับหรือว่าจะทำบุญอะไรต่างๆนานาก็
จัดฌาปนกิจ ให้นะครับ
งดนะครับทั่วประเทศจะงดหมด
โดยไม่มีการ
เพราะว่าด้วยสถานการณ์
ค่าใช้จ่าย
มหันตภัยร้าย
ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ที่มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างก็คือไวรัสโคโรนา โควิด
ส่วนญาติโยมจะร่วมกันทำบุญนะครับ
สิบเก้า นั่นเอง ถึงได้บอกว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่สุดแต่เราจะผ่านพ้นมันไปได้ยังไง
โดยกองทุนเปิดเผาฟรีก็ ยินดีแล้วก็ให้ญาติโยมเป็น
เราต้องสู้กับมันโดยการใช้ศีล
สะพานบุญให้นะครับ
สมาธิปัญญา และโดยเฉพาะสติปัญญานั้นจะต้องใช้เป็นอย่างมากนะครับ นะครับ วันนี้ วัดไผ่ล้อมนั้นได้มีพิธี พิธีธรรม ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ตอน สิบโมงนะครับ เป็นการทำพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตรายที่ เก้าสิบเก้า แล้วก็เดี๋ยวเวลา สิบหกนาฬิกานั้น ก็จะเป็นรายที่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ของวัดไผ่ล้อมที่ประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจาก ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นั่นนะครับ ตอนนี้ที่วัดไผ่ล้อมนั้นได้ สถิตินี้ไปถึง หนึ่งร้อยสอง รายแล้วนะครับ พรุ่งนี้อีกสองรายก็คือวันอาทิตย์วันเข้าพรรษา มหันตภัยร้ายทำลายทุกสิ่งทุกอย่างคือไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นั้น ทำลายทุกอย่างแล้วครับ การทำพิธีฌาปนกิจ นะครับ ประชุมเพลิงในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้น แทบจะไม่มีการทำเลย วันศุกร์ที่ก็ห้ามเผาศพ เดี๋ยวนี้มันทำลายหมดแล้วครับ ทำพิธีฌาปนกิจเผาศพทุกวัน วัดไผ่ล้อมนั้นก็ถือปณิธานเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำพิธีฌาปนกิจศพ ผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นั้น วันละสองรายด้วยกัน และต้องบอกไว้นะครับ ตอนนี้ วัดต่างๆทั่วประเทศเรานั้นก็ต่าง มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจ ศพผู้เสียชีวิตจาก ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เยอะแล้วนะครับ เพราะนั้นก็กระจายไปเยอะถึงแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตเยอะมากขึ้น แต่ว่า วัด ต่างๆทั่วประเทศเราก็พร้อมที่จะช่วย ให้การช่วยเหลือให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย นั่นเอง โดยเฉพาะวัดไผ่ล้อมของเรานั้นเป็นต้นแบบต้นฉบับ ในการที่ลงมาช่วยเหลือ แก่ญาติโยม อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนั่นเอง นะครับ และโดยเฉพาะการดูแลการจัด การจัดระเบียบในการทำพิธีฌาปนกิจศพนะครับเดี๋ยวอาตมาภาพจะพาญาติโยมนั้นเดินไปดูด้วยกัน โดยเฉพาะอันดับแรกที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ เรื่องเตาเผาศพที่เป็นพระเอกที่สุดแห่งการที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพเดี๋ยวอาตมาพาญาติโยมไปดูว่าเตา เผาของวัดไผ่ล้อมนั้นอยู่ใน รูปแบบยังไงนะครับเจริญพรครับเดี๋ยวจะพาโยมความ เจ็บปวดรวดร้าวนั้นก็ยังพอที่จะทำให้ญาติโยมมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตก็มีลูกศิษย์ด้วยกันนะฮะ มีความเคารพศรัทธาก็จะจัด ดอกไม้เนี่ยฮะโยมเห็นไหมครับ มาประดับ โดยไม่ได้คิดเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับอาจารย์จิตสุนทรสุวรรณ นี่สองคนนี้เป็นกำลังหลัก ในการที่จะทำพิธี เฝ้าฮะเขาเรียกว่าเฝ้า เฝ้าการเผาศพเลยครับตลอดยี่สองชั่วโมงกว่า สองคนนี้จะเป็นหลักตอนนี้ก็ยังมีพระสงฆ์มาช่วยอีกหนึ่งรูป นะครับ ญาติโยมดู นะครับอ่าเดี๋ยวให้อาจารย์กิตสุนทรสุวรรณฉีดพ่นฆ่าเชื้อก่อนครับ อ่าพ่นฆ่าเชื้อก่อนเลยครับ อ่านะครับนี่คือการพ่นฆ่าเชื้ออีกหนึ่งรอบแต่ว่า ความร้อนมันในการพ่นฆ่าเชื้อ ความร้อนมันมีอยู่นะครับโยมไม่มีไม่มีพิษไม่มีภัย อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่านี่คือการก่อนที่จะเริ่มทำพิธี ฌาปนกิจศพนะครับ อ่าก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อ พ่นฆ่าเชื้อนะก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้ออย่างที่เห็นเนี่ยฮะ นะ เนี่ยก็จะมีพ่นฆ่าเชื้อในระหว่างที่จะทำพิธีในการที่ เจ้าหน้าที่จะยกโลงศพออกมานะครับ สภาพเตาเผาศพนั้นร้อนอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับญาติโยมก็จะเห็นนะครับ อาจารย์มาส่งเชิญครับโยม นี่ครับนี่ด้านหน้านะครับต่อไปด้านหลังนะครับดูดู ก็เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือการ บำรุงรักษาอย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะหัวฉีดเนี่ยเป็นหัวฉีดของนอก รู้สึกจะเป็นประเทศอิตาลีไหมครับอาตมาใช้ของดีหมด ไม่มีอะไรครับพอพังชิ้นไหนเนี่ยก็จะมีการซ่อม การบำรุงต่างๆนานาดูตรงนี้ในการเผาศพนะครับเนี่ยเตาเผาศพไปอยู่แค่นี้ครับ มันไม่มีทางระเบิดหรอกครับโยมถ้าเราดูแลบำรุงรักษาอย่างดีเยี่ยม นี่สิบหกปีแล้วนี่ดูเครื่องฮะโยมดูเครื่องเนี่ย อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเครื่องมัน ทุกสิ่งอย่างมีเตาพังฮะเพราะว่าการทำนุบำรุงรักษา ใช้ของดีๆในการที่จะ ให้มันอยู่ในสภาพที่ดีตลอดเวลาเหล็กเคลียร์เคลียร์เคลียร์ นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ เห็นได้ชัดเจนนะครับกับการทำงานของวัดไผ่ล้อม ตอนแรกก็เริ่มจากไม่มีประสบการณ์หรอกครับโยม จนมามีประสบการณ์ในการที่จะดูและต้องต้องลงมาช่วยกันดูแล อาตมานี่คุมควบคุม ทุกกระเบียดนิ้วนะครับในการที่จะทำสิ่งใดให้มันออกมาดี เตาเผาศพเน้นจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาก็คือการดูแลหมั่นตรวจเช็คมันก็เปรียบเสมือนรถ รถยนต์ คันหนึ่งนะครับ ก็มีตั้งแต่เครื่องช่วงล่างต่างๆนานา เราก็ต้องคอยที่จะซ่อมแซมและบำรุง มันก็จะเกิดแต่สิ่ง ที่เป็นปกติทุกอย่าง ไม่มีนะครับเผาไปครึ่งครึ่งคลาๆแล้วก็ปล่อยไม่มี วัดไผ่ล้อมเราไม่เคยมีอย่างนั้น ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะเผาทุกวันวันละสองศพสองศพสองศพก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น นะครับญาติโยมก็จะเห็นนะครับการทำงานของทุกคนเนี่ยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ เนี่ยเดินมาดูครับ เนี่ย นี่ก็กระดูก แต่ส่วนใหญ่ญาติญาติพี่น้องจะเอากลับไปหมดแล้วนอกจากว่า โยมคนนั้นคือติดโควิดกันทั้งบ้านก็จะไม่มีการมาเอาแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมาเอามามารับกลับคนเนี่ยนั่นเองนะครับอ่าเดินมาดูนี้นะครับโอ้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าโยมเผาศพไปแล้วแต่สองชั่วโมงกว่าแล้วจะเอากระดูกมาได้เลย เอาออกมาไม่ได้นะครับ ออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันความร้อนยังมีอีกเยอะเป็นพันองศา นะครับอาตมาก็ภูมิใจที่สุดครับเนี่ยมีชื่อโยมแม่ของอาตมานะครับเป็นผู้สร้างเตาเผาศพนี้ด้วยจำนวนเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับเมื่อสิบหกปีที่แล้ว ยังใช้ได้ดีอยู่ทุกวันนี้ แล้ววัดไผ่ล้อมเราไม่เคยไปเลี่ยอะไรบอกบุญใครนะบุญที่โยมทำก็ตกกับญาติโยมเองที่ญาติโยมนั้นได้โอนปัจจัยได้เข้ามาในกองทุนสวดเผาฟรี นะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับการทำพิธีเผาศพที่วัดไผ่ล้อมนั้นจะไม่มีการ เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่สลึงเดียวก็ไม่มีครับโยม เห็นไหมครับเตาวัด แล้วตอนนี้ คือที่สำคัญ ดีใจมากนะครับก็วัดวาอารามต่างๆนานาเนี่ย เขาเริ่มที่จะมาเผาแล้วโดยเฉพาะในอำเภอเมืองเนี่ย ก็จะมีวัดไผ่ล้อม วัดห้วยจระเข้วัดใหม่ปิ่นเกลียว ที่เห็นนะครับสามวัดนี้ก็พอรับเหลือเฟือแล้วครับและแต่ละอำเภอในจังหวัด นครปฐม ญาติโยมนะครับจะดูรายละเอียดนะครับโยมดูที่ เฟซบุ๊กของสำนักงานจังหวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาศาสนาจังหวัดนครปฐม เข้าไปดูได้เลยนะครับ ในเจ็ดจังหวัดในเจ็ดอำเภอนะครับ ศพผู้เสียชีวิตจากโควิดนั้น ทุกอำเภอแล้วครับมีครบหมดแล้วเพราะนั้นไม่มีการขาดแคลนแล้วครับประเทศไทยเราเนี่ย ต้องบอกว่า เตาเผาศพเยอะที่สุดในโลกครับ ทั่วประเทศเลยเยอะมากครับเตาเผาศพเพราะนั้นถ้าเราออกมาช่วยผนึกกำลังในการที่จะทำพิธีฌาปนกิจเหลือครับเหลือเฟือ นั่นเองตอนนี้ก็ทุกฝ่ายนะก็มาช่วยกันเยอะแล้วนะครับ นี่ครับญาติโยมก็ดูนะครับ ถวายเครื่องไทยธรรม ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแล้วก็ กรวดน้ำให้แก่ผู้วายชนนั่นเอง สองคนนี้เลยครับคุณโยมสมศักดิ์ไร่เหนือที่เสียชีวิตแล้ว แล้วก็มาคุณโยมระเบียบไร่เหนือนะครับโยม เข้ามาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ ก็ทำงานอย่าง นะครับแล้วก็จะมายืนทุกคนก็จะมายืน นะครับ นะครับโยมก็เห็นนะครับดู ดูเป็นวิทยาทานนะครับ ทั้งหกคนนั้นก็จะทำพิธี การขอขมาศพก่อนนะครับแล้วก่อนที่จะยก ร่างของคุณโยมระเบียบไร่เหนือขึ้นสู่ เตาเผาศพนั่นเองนะครับเจ้าหน้าที่ก็ มาถึงแล้วไม่มีการพักทั้งสิ้นนะครับโยม ก็จะนำขึ้นสู่เตาเผาศพเลยนะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับโยมก็เห็นอยู่ว่ามีอยู่แค่นี้จริงๆกับการที่ ท่านทั้งหลาย เป็นมรณานุสติไว้นะครับ มรณานุสตินะครับในการที่เราจะดำเนินชีวิตคนละฝั่งกันเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะนั่งเว้นระยะ นะครับก่อนจะเข้ามาก็มีการ เยี่ยมประสานงาน บางทีคนไม่รู้เรื่องการคนเสียชีวิตเนี่ยก็ทำอะไรลำบาก อ่ะตอนนี้รถ
ราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิสโมสุโข
นะครับ ชุดที่สองนะครับ ท่าน
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิต
ปะทะเมธัมมากุสลายัสมิงสมเยโสติเยวาปนตัสมิงสมเยอัญเยปิอัตถิ
จุติจุตังอรหังจุติจุติจุตังอรหังจุติจุติจุตังอรหังจุติ คุณโยมระเบียบได้เหนือขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แพ้บ่วงมารขอจงถึงพระนิพพานนะ ขอให้ได้พบดวงแก้วขอให้แพ้บ่วงมาร ขอจงถึงพระนิพพานเบื้องหน้าโน้นเทิน
คุณแม่ระเบียบ คุณแม่ระเบียบไร่เหนือนะครับ อัปปมาเทนะเตนะวะตะเนวังสังเวโยตันติขันโธปนาโส โตปะโยปะตังอภิสันติกาภาวะเสสันติกุศลา เอ ภะคะวา